ปาดโถ่เอากัดแขวยุ่มดากใส่เอากัดแขวยุ่มดากใส่เอ๊บเอ้ยเออ เอิดเออ เออร้อยโลอยู่บ่เที่ยวนี้ร้อยโลอยู่บ่ปาดเกิดมาของก็เคยเห็นนะพี่น้องเด้อ ปลา มันมันถือคักถือเนี่ยคักแท้ ปาดโถ่ นี่แหละครับ โอ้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  หอดบ่มีตาสุบ บ่มีหมองอันนี้ปาดโถ่ ปัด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  พูดแล้วครับผู้พนบานพนมุด โอ้ ปาดนี่แหละครับ เบิ่งเอา สิได้กันบ่พี่น้องมาลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับบรรยากาศการหาอยู่หากินกับฝายน้ำล้นครับพุ่นนะ อืมตักกันนั่นกับบ่ธรรมดาเด้อตักกะซ่อน อีกหลายครับพี่น้องเอา จวดโดดบ่โอ้ยบ่แตกปานใดครับพี่น้องเนี่ย เอา แตกครึ่งนึงแตกครึ่งนึง เออแต่ว่าก็สิซ้ำใดมาล่อลุ้นกันครับอืม ออกบ่สุดปานใดว่าซั่นเมื่อกี้นี่ อืมแต่ว่ากระโดดแซวล่ะพี่น้องปลาก็ได้ โดดแซวนะครับน้ำก็บ่เลิกดอกพี่น้องน้ำบ่เลิกนะครับ ผู้เป็นตักเด้อพี่น้องบัดนี้สวดเอา นี่แหละครับอืม หากินง่ายๆจังซี่ล่ะพี่น้องเออหากินง่ายๆจังซี่ล่ะ เบิ่งเด้อพี่น้องบัดทีนี้สิเอาจังได เออเอา มัดแล้วมัดจอมไว้แล้ว สิยกซอยกันแล้วพี่น้องมัดจอมไว้สิยกซอยกันแล้ว ยกซอยกันอาญาบ่เออมาลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อ เออเอา มาลุ้นกันครับเออนี่ครับว่านแห ว่านแหแพ ว่านแหแพ แหเรือนะครับบริเวณฝายน้ำล้นครับพี่น้องเอาขึ้นแล้วพี่น้องอาญาบ่ อาญาบ่เพิ่งเอา อาญาบ่ เอาบึดจำบึดเอาบึดจำบึดบึดจำบึดบึดจำบึดอึดเอ้ย เอ้ย เอ้ย เอ้ยไงขึ้นพี่น้องไงขึ้นไงขึ้น เอาขึ้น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 โอ้ย มา ปาดตัวเอา ว่าตายกับข้างเหลืองมันยังบ่ทันเบิดเด้อพี่น้องอันนี้มองมองเผาเด้อพี่น้อง มองจอมมาทีเนี่ยมองจอม เอาเอาขึ้นเอาขึ้น เอาขึ้นหนึ่งสองสาม อึบอึบ โอ้เอาพี่น้องเอ้ยจังบ่พี่น้องเบิ่งเอาครับจังบ่เออจังบ่พี่น้องเบิ่งเอาจังบ่พี่น้องจังบ่เออเอาจังบ่พี่น้องเอานี่ละถือจังสี่ละเออกัดแขวยุ่มดากใส่เอากัดแขวยุ่มดากใส่อึบเอ้ยเอออึดเออเออร้อยโลอยู่บ่เที่ยวนี้ร้อยโลอยู่บ่ร้อยโลอยู่บ่พี่น้องจมซะนอเรือยังบ่ทันเบิดเด้อพี่น้องตรงกลางครับตรงกลางอันนั้นคือตรงกลางครับเอาตรงจอมบัดนี้ตรงจอมตรงจอมเอาง่ายขึ้นง่ายขึ้นง่ายขึ้นเอาเออเอาเบิ่งเอาพี่น้องฟังพุ่นจะเฝ้าดึงขึ้นเด้อ <laughs> เออเอาเอาเบิ่งฟังนี่ก่อนพี่น้องฟังหนึ่งก็สิดึงเอาอายะอายะโอ้ยพุ่นดึงขึ้นแล้วอย่าฟ้าอย่าฟ้า <laughs> โอ้ยดึงพร้อมกันพี่น้องเออทั้งสองเหียจักสีท้ายเหียใดเหียนี่ยังบ่ทันเบิดเอาเอาเหียนี่ละพี่น้องอืมเหียนี่ละเอาเออเบิดแล้วเบิ่งเอาพี่น้องเต็มลำเรือครับพี่น้องเต็มลำเรือนี่แหละครับความมวลความมั่นครับพี่น้องเออหว่านแหครับฝายน้ำล้นครับจูลำพะเนียงครับบ้านอ่าบุงแก้วครับสีบุญเรื่องหนองบัวลำพูครับพี่น้องปาดเกิดมาผมก็เคยเห็นนะพี่น้องเด้อปลามันมันถือคักถือเมียคักแท้ปาดโธ่นี่แหละครับโอ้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 หอดบ่มีตาสุบบ่มีหมองอันนี้ปาดโธ่ปัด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 พูดแล้วครับผู้พลบานพลมุดโอ้ปาดนี่แหละครับเบิ่งเอาอยู่หม่องใดว่าซั่นว่าหาหม่องเออแค่ส่วนเดียวเด้อพี่น้องพี่นะครับอ่านี่คือแหเดียวเด้อพี่น้องบ่แม่นหลายเทื่อหลาย วานเที่ยวเดียวเด้อพี่น้องนี่ครับเอออันนี้คือคือเอ่อเผามันเนาะพี่น้องเนาะฟังผีคือจอมครับพี่น้องเออนี่ละถือหลายบ่หลายเบิ่งเอานะครับหนึ่งร้อยกิโลน่าจะบ่อยู่แล้วครับพี่น้องร้อยกิโลนี่ถึงแท้แน่นอนครับจังหวะนี้บาทเดียวก็สิปลดเป็นชั่วโมงพุ่นละบาทเดี๋ยวนี้นะครับถือหลายคักหลายเนี่ย
เดี๋ยวมันจะตกน้ำเนี่ย
นะครับ นี่นะครับอืมก็ซอยกันมาปลด
ตัวเมินแม่น้องหอมมันเมิน
อืมกำลังหาจอมอยู่เออเอาเริ่มพอแล้วเริ่มพอแล้วแล้วกำลังสั่นลงพี่น้องนี่ละ
อะไรก็ถ่าย
โอ้ย สุดยอดครับ
ไปในถึงว่ากันก็
สุดละทางบุญละถือ
ดึงมาบาดใดก็ไปดึงมาบาดใดก็ไปมันก็ง่ายแล้วคน
กะสิออกไปนำเป็นว่าออกกะสิไหลด้วยเนาะเบิ่งช่วง เอ้ย นี่ครับขนาดออกนี่นี่ เออ ออกกันยังถือปันนี่นะครับ นี่ละเอา สุดยอดครับพี่น้อง โอ้